ฟูจิไงนายดำๆที่ไม่สวย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นเขาฮาโกเนะนะคะ อยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบอาชิ คือจะบอกว่าที่เนี่ยมันดูเป็นที่ที่ชิลมากเลยนะคะ ต้องกลับมาซ้ำ
อ๋อทำไมไม่เปิดอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฮาโกเนะนะคะ ดูสภาพอากาศ คือมันจะมีเรือ ลำหนึ่งเป็นเรืออะไรสักอย่างไปไม่ได้ค่ะ สภาพอากาศแบบแย่มาก เนื่องจากวันที่ไปนะคะ ฝนตกหนักมากแล้วหมอกก็ลงหนามากนะคะ ที่นี่เป็นเมืองที่ติดทะเลซึ่งดูท่าจะชิลแล้วก็ น่าเที่ยวมากๆนะคะ ควรจะไปเลยค่ะแนะนำนะคะที่นี่ ก็ดูสภาพระหว่างทางตลอดทางก็เลยต้องรีบย้ายไปโยโกฮาม่าค่ะ ห้องน้ำก็คือเวอร์มาก ห้องสีแดงก็คือ ไม่ว่าง สีฟ้าคือว่าง ห้องน้ำญี่ปุ่นน่ะ ไม่เบื่อดีดีไปหมดอะ ดูสิ มีปุ่มอะไรครบ ลงจากเขาฮาโกเนะแล้วค่ะ ท้องฟ้าก็สดใสขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็มาถึงเมืองคาวาซากิที่โยโกฮาม่าค่ะ วันนี้เป็นวันที่พายุเข้าที่ญี่ปุ่นนะคะ ทำให้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ คืนนี้นะคะที่เมืองโยโกฮาม่าเรามานอนสแลดนี่ ตึกสีดำ แบบดู ล้ำอ่ะ ฟรีเบียร์ <laughs> ฟรีเบียร์ ฟรีเบียร์ค่ะ โอเค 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 อ่ะ โอเค โอเค จะบอกเขาว่าพอแล้วมันเยอะ มีนั่งข้างนอกด้วยนะคะ ถ้าอากาศดี แย่จังอะที่มาแล้วฝนตกอะไม่ได้ไปไหนตั้งหลายที่ แต่แถวแถวโรงแรมนี่ก็คือเป็น ที่กินดื่มเลยนะคะ เพียบ เป็นถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้สงสัยจะล้ำค่ะ คือห้องเป็นอย่างนี้ ห้องเล็กนิดเดียวใช่ปะ ไม่สามารถไอ้นี่ได้แน่เลย เรานอน 911
นั่งหรือนอนวะป้อง
อือหือ
นั่งหรือนอนวะ
ความโอ้ย ความโรงแรมของอ่ะแล้วมีไอ้ตัวนี้ทำไมอะมอนิเตอร์โปรเจคเตอร์เนี่ย นี่นะคะห้อง อึ๊บ โทรศัพท์ให้ เป็นรีโมท
อ๋อเหมือนอยู่ริมทั้งสองคนอะ
ตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างไปดูกันดิ นี่อะไร ไฟ นี่ เปิดไม่ได้ อ๋อ นี่หรี่ไฟ โอเค แล้วทำไมอันนี้เปิดไม่ได้อะต้องเปิดได้ดิ นี่ไง วางของ นี่นะคะ รีโมท
เตรียมติดเตียง
โอ้โห กดแบบ กดเตียง งั้นห้องน้ำคงล้ำมั้ง ไปดูดิ เปิดไฟก่อน อันดับแรก ไฟเปิดยังไงจ๊ะ อ่ะนี่
โคตรล้ำไหม เป็นไงถึงเรื่องเราหาโรงแรม
Hello ดีมากค่ะ ให้มีอะไรเล่น ก็ห้องน้ำน่ารักมาก โอ้ ห้องน้ำใหญ่กว่า จะใหญ่เท่าห้องนอนแล้วล่ะ จะทำใหญ่ขนาดนี้เพื่อ
ออกมาจะเข้าน้ำ
แล้วก็ถึงเวลาอาหารเย็นนะคะ ไปหาของกินกันค่ะ
ที่นี่ตำบลคาวาซากิ
ต้องไป นี่ถ้าไปตำบลซูซูกินี่รีบเลยนะ
<laughs> ร้านกินดื่มกลางคืน
มีชั้นสาม ชั้นสาม
ยังคงตามหาของกิน ร้านนี้แบบร้านอาหารทะเล Fish Fish
แล้วเราก็ได้ร้านอาหารปิ้งย่างนะคะ จะบอกว่าราคาดีมากๆ
อันนี้คือนี้เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นราเมงแบบน้ำสีแดงๆแบบรู้สึกเผ็ดอยากกินมาก
บอกแล้ว
สวยไหม
เข้ามาก็ต้อง
ย่างไก่ อ้าวฟ้าโทรศัพท์ไม่เป็นแล้วนี่หว่า 5544
นี่ค่ะ คิดตังค์ออกมาแล้ว
5544
กินอิ่มแล้วก็มาดื่มไวน์ต่อค่ะ คืนนี้เราจะกินมูตองกันค่ะ
ตั้งแต่มานอนได้ประมาณ 6-7 วันนะคะ คือชุดนอนอะ ไม่ต้องเตรียมมาเลยดีกว่า ให้ไปดู เขามีให้ทุกคืนเลยค่ะ เนี่ย แล้วดีอะ ยังยืดเนี่ย เสื้อหนาๆ โคตรดีเลย โรงแรมที่ญี่ปุ่น แล้วปองก็อยู่ ที่ไหนนะ ปองอยู่ไหนเนี่ย
ญี่ปุ่น
โยโกฮาม่า เอาเมืองสิ
อ้าวเหรอเธออยู่โยโกฮาม่าในตอนเนี้ย
ใช่พรุ่งนี้ มะรืนนี้ฉันเข้าโตเกียว
ซื้อยานกลับมาสักสองเส้น
แล้วรู้ป่ะฉันนอนเมืองอะไร
เมืองอะไร
คาวาซากิ <laughs> มาไซ
เหรอ
เอออยู่เมืองโยโกฮาม่า เอ้ยอยู่จังหวัดโยโกฮาม่าเมืองคาวาซากิ เช้าวันที่สองที่ ฟุคุโอกะ ก็เลือกอาหารเช้า อันนี้ใช่ไหมคะ 7 โมงถึง 11 โมง โหอาหารมันหนักเหมือน
อันนี้แหละ French toast
กันนะ French toast ก็เป็น French toast แบบขนมปังย่างกับเบคอนแล้วก็ไข่
คอน ปัง จ้ะ
น้ำเขาก็จะมีแบบนี้
Yes.
นี่ แอปเปิล orange coffee milk มีหมด นี่นะคะ มียันกระทั่งซีเรียล คือฉันกินช็อกโกแลตทั้งวันเลยตั้งแต่ฉันอยู่นี่ ตื่นมาก็เพื่อกินต่อ
Okay, the sandwiches with berry.
นู่น
For her. Thank you. And then bacon, egg, toast.
Thank you.
Thank you very much. Enjoy your meal.
รถเมื่อคืนนะคะ
เออเดี๋ยว
เราจะ มาลองจ่ายตังค์
ไม่
อาบามอันดับแรกนะคะ กด
หนึ่ง
15 ค่ะ
Input parking
15 เสร็จแล้วไงต่อ แล้วก็กด enter
Enter แต่ นี่ไง
enter อันนี้ค่ะ
สามเหลี่ยม
ถูกไหม
โอเค
3,400 นี่นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็1,000
ไหนอะ
กว่าบาท
เงินอันนี้
เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็คือไม่ต้องเลือกอะไรใส่เข้าไปเลย
เหรียญ500มีเปล่า
มีค่ะ
นี่ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ จากที่มันตั้งๆแบบเนี้ย นะคะ เวลามาจอดรถที่ญี่ปุ่นจะได้รู้ไว้ มันจะแบนไปแล้วเห็นไหมคะ นี่นี่นี่
ออกก่อนออกก่อน
เนี่ยมันแบนไปแล้ว
ออกตรงนี้ก่อน
โอเค นี่ที่จอดรถ
เขาเป็นไอ้นี่ไง
ของญี่ปุ่น
ไหลลง
วันที่ 7 นะคะ เราก็กำลังขับรถเพื่อไปเที่ยวในเมืองโยโกฮาม่านะคะ ที่แรกที่เราจะไปคือ Red Brick Warehouse จะเป็นอิฐสีแดงค่ะ ตึกอิฐแดง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีตัว
นี่อันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
แต่ไม่มีพีทางไม่มีตัวพีให้เข้าเนาะ
เดี๋ยวอาจจะมีนี่บังอยู่นะเรา
ถึงแล้วค่ะ ตึกอิฐแดงนะคะ เดิมทีที่นี่จะใช้เป็นโกดังสินค้าเก็บของนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนมาเป็นเหมือนห้าง เป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นร้านอาหาร เพื่อให้คนมาได้ทำกิจกรรมที่นี่กัน
Brick of Warehouse นะคะ ทำจากอิฐแดง มีน้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะมีที่เดียวอะไรอย่างงี้ นี่
อ๋อเห็นไหมแฟชั่นเริ่มมาแล้วนะเนี่ย
อะไรนะ
แฟชั่นเขาเริ่มมาแล้วเห็นไหมท้ายอ่ะเริ่มเยอะนะ
โอเค แล้วก็วิวตรงนู้นจะเป็นทะเลค่ะ เข้ามาข้างในก็เป็นของขาย ญี่ปุ่นเขาชอบเขาขายของได้ทุกที่ค่ะ ของขายแล้วก็กินข้าว ใครคงรู้ดีใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราหลงทางหรือเราไปไหนไม่ถูก เราก็จะถามคนญี่ปุ่นนี่ที่ใส่หมวก เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปถึงที่เลยค่ะ เราเป็นอย่างนี้มาเป็นหลายปีแล้วที่เราถามคนญี่ปุ่นแล้วเขาก็ทั้งขับรถพาเราไป ขับรถพาไปทั้งเดินไปส่ง คือเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องไปส่งเราให้ถึงที่ไม่งั้นเขาไม่สบายใจนะคะ เราเจอแต่แบบนี้ตลอดเลย สะพานเดินไปซีพาราไดซ์ค่ะ ก็ข้ามแม่น้ำไป น่าจะเรียกว่าทะเลมากกว่า ข้ามทะเลไป นี่ วันนี้คงคลิปเยอะแน่ๆเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์เนี้ย มันมีเครื่องเล่นด้วยแหละ มันมีแบบ รถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย พิพิธภัณฑ์ที่นี่เขาแบบว่าดี เดินมา ลูฟมิวเซียม เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ที่เที่ยวของเราในเวลานี้ เกาะทั้งเกาะเห็นไหมคะ ทั้งแถบเนี้ย ใช่ค่ะ เนี่ยทั้งเกาะเนี้ย คือมีที่เที่ยวหมดเลย เป็น นี่นะคะ เป็น dolphin เนี่ย Dolphin Fantasy เป็นฟาร์ม เป็น tower นี่นะคะ ในนี้มี surf coaster ด้วยนี่ เห็นปะ เป็นแบบ <laughs> รถไฟเหาะ ใน Sea Paradise
ไม่สนใจเลยค่ะกลัว
<laughs>
ยิงเป็นสีด้วย
ข้างในนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกัน นู่นแล้วก็เห็นไหม รถไฟกำลังขึ้นไป รถไฟเหาะ
จะหวาดเสียว
ราเมงปูทาราบะ ฉันได้ราเมงทุกวันเลยแก กระเป๋าฉันเต็มไปด้วยราเมง
บะหมี่ข้าวในรถ
เครื่องนี้นะ มีบัตรจอดรถก็คือ เอามาใส่จะได้จอดฟรี 30 นาที พิพิธภัณฑ์ราเมง รอบสอง เนี่ยทุกภูมิภาคก็คือมีราเมง ป๊อมชอบน้ำสีขาวค่ะ น้ำสีขาวอยู่แถวๆนี้ เป็นน้ำซุปกระดูกหมู นี่อันนี้
น้ำซุปกระดูกหมาไหม
ไม่รู้ ตอนเราจะต้องไปเวียดนาม หรือเปล่า บูลลี่เขาอีก อาไก่ทำราเมงละ
หนึ่ง สอง
<laughs> นี่ นี่ ถ้วยราเมง เยอะเลยนะคะ อันนี้คือ แลบอะ อ๋อ นี่
ให้เราสั่งด้วยว่าเราอยาก
เมื่อก่อนมันจะไม่มีโซนตรงนี้นะคะ <coughs> โอ้ย เป็นโซนสั่งราเมงได้แบบหน้าที่ต้องการอะ
เข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์ราเมงกันค่ะ บรรยากาศเขาก็จะเป็นแบบมีท้องฟ้าจำลอง แล้วในนี้ก็จะมีร้านราเมงนะคะ หลายร้านเลยให้เราไปสามารถ กดบัตรแล้วก็เข้าไปนั่งกินในร้านได้ เป็นร้านดังๆค่ะ
ไปเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์กันค่ะ นี่เขาจำลองร้านขายบุหรี่ เป็นเมืองแหละ เสร็จแล้วก็มี ราเมง เป็นกล้องเก่าๆ เป็นแบบบ้านแบบญี่ปุ่นสมัยก่อน นี่ บ้านญี่ปุ่นสมัยก่อน ดูดีมีมิเตอร์เหมือนบ้านเราด้วย
มีอะไรมั่ง ในนี้ห้องอาบน้ำปะ ใช่ด้วย ห้องอาบน้ำสมัยก่อน แต่แด่ ไว้มีใครอยู่ข้างบน อุ้ยต้องขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ น่ากลัว ไปก็ได้ เฮ้ย สูงไปปะ อ่ะ ฉันไปผิดทางแล้วหนึ่ง มันคงไม่มีอะไรอ่ะ ไปทางนี้ก่อน ร้านขายขนมค่ะ ดูดิ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ราเมงนะคะ บ้านนี้มีแมว
This where it happened. Red light. Yeah.
มีคลับเนี่ย เขาจำลองเมืองญี่ปุ่นอยู่ เฮ้ย อันนี้คือแบบ ซื้อราเมงข้างบนนี้ได้ด้วย มีภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็กดแล้วก็ไปเอาของกินร้านข้างล่าง <laughs> ไม่ใช่อ่ะ ร้านอยู่นี่ ร้านอยู่นี่ นี่นี่นี่ เอาบัตรเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็เดินเข้าไปกินเลยค่ะ เธอใหญ่อยู่เด้อ แกมันใหญ่อยู่ อันนี้ก็น่าจะร้านอีกร้านหนึ่งร้านไอติมค่ะ นี่ก็คือร้านราเมงต่างๆนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ราเมง นี่เขาก็จะมาเลือกกันแบบนี้ ตึ๊ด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 กันไปอ่ะ เลือกเสร็จ ก็จะเข้าไปในร้านแบบนี้ ก็ไปนั่งรอได้เลย เอาคูปองยื่นให้เขา ร้านก็คือ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กว่าร้านนะคะ จำไม่ได้เคยไปกินร้านไหนอะ ร้านนี้หรือเปล่าวะ แต่ร้านนี้อะแถวสองร้านนี้น่าจะใช่ ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาตีเส้นแบบอย่างนี้เลยนะ แสดงว่าคนเยอะอะ ตีเส้นแบบเนี้ย นี่คือพิพิธภัณฑ์ราเมงนะคะ
ฟูจิกับช้อน
เป็นไงคะ นี่ตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ไหม
ในราคา นี้นะคะ
โยโกฮาม่าใช่ไหม ตอนนี้โรงแรมเราอยู่
ส่วนชามนี้เหมือนที่บ้านเราเลย
โรงแรมเราอยู่ที่
เอาช้อนนี้
นี้
ใส่นี่ นี่เข้ากันยัง นี่ ออกมาจากนอกมิวเซียม เดี๋ยวต้องถ่ายวีดีโออยู่ เฮ้ย นี่มันสวยมากเลยนะ อยู่ริมถนน ไปต่อกันที่ตอนนี้มาอยู่ในห้างห้างหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนโดเรมอนอ่ะ นี่ เฮ้ยอยากกินไอ้โดรายากิมากเลยอ่ะนั่นอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่ นี่นี่เขาก็มีอะไรให้เล่น เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดู อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหประตูไปไหนก็ได้ ว้าว น้องเขาอยากไปไหนไม่รู้ <laughs> เฮ้ย ไอ้คนน่ารักเลย เนี่ยสร้างความสามัคคี สมมุติมีแฟนอ่ะ เฮ้ยมันมีไอ้นี่หล่นลงมาด้วยเมื่อกี้พวกเนี้ย เก็บกันใหญ่เลย นี่ อันนี้ใส่ไอ้นี่ไว้ที่หัวละ โอ้ยมันแบวเนาะเมืองเนี้ย พูดเสียงดังที่คุณต้องการไป ม่อนแจ่ม มันจะเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยเข้าใจด้วย เป็นม่อนแจ่มหรือไม่ ถ้าใช่ตอบว่าใช่ ใช่ ฉันเข้าใจรอสักครู่ อีกด้านหนึ่งของประตูคือม่อนแจ่มเปิดประตูคุณสามารถเปลี่ยนทิศทางได้โดยแตะที่หน้าจอ อ่ะ เปิดเลย
อ่า
ว้าวม่อนแจ่มจริงๆด้วย
<laughs> ประตูไปที่ไหนก็ได้ นี่ คุณจะไปตรงไหนส่วนไหนคะนี่
เออมันแจ่มจริงๆด้วยนะ
มันแจ่มหรือเปล่า
ไปบ่อไร่เยอะ
ไปหมดไลฟ์ไหมคะ หลังจากไปเที่ยวเล่นมาทั้งวันนะคะ ก็ถึงเวลากลับโรงแรมแล้วค่ะ โรงแรม Slash นะคะ จะอยู่ในซอยที่มีฝูงชนเยอะๆแบบนี้ เป็นย่านที่เขาเดินเล่นกันนะคะ คืนสุดท้ายที่โยโกฮาม่าค่ะ โรงแรมที่นอนชื่อ Slash นะคะ คือมันเป็นโรงแรมที่ล้ำมาก แล้วก็นี่เขามี outdoor เขาเรียกว่าดาดฟ้านั่นเอง นี่ เห็นวิวเมือง เรือนไทยรีแลกซ์แอทสปา แบบไม่ได้แล้วล่ะ ใช่
มันออกสตาร์ทที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวมีสตาร์ทที่ไหนไม่รู้
กินได้ โอ้ยใช่ด้วยอ่ะไปแดกเดี๋ยวดูก่อน เปิดลองดูดิ ใช่ไหมเฮ้ยเกือบใช่ อยู่นี่ อยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ เอาไปลงเพจเขาบอก อยู่นี่นะคะ เรือนไทยเนี่ย อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ ไอ้ตลกอ่ะเกือบถูกแน่นี่สี่แยกท่าเรือนี่
เออ
นี่นะคะ เวลามาก็ไปทางนี้นะคะ เรือนไทยอยู่นี่ เอาไปลงเพจ
เอ้ยดังนะเนี่ย
เรือนไทยอยู่นี่นะคะ
ดังนะเนี่ยโดเรมอนรู้จักอ่ะ
แล้วรู้จัก